ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้ก็แต่งตามีแก้มมีคิ้วอะไรเรียบร้อย ขาดเป็นเพียง งานปากนะคะ ที่เราจะยังไม่มีนะคะ ก็ทุกคนเห็นรูปปกแล้ววันนี้เราจะมารีวิวลิปกระต่ายนะคะ ที่ปาล์มฮอไปนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะชวิง อันนี้คือจากแบรนด์ gegebear ค่ะ เป็นลิปน้องกระต่ายทั้งหมด 3 สีที่ปาล์มซื้อมานะคะ จะมีเบอร์ 3 4 5 นะคะ เขาชื่อรุ่นว่า Adorable Water Gloss Lip Glass นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นสีฟ้า สีชมพู สีม่วงอ่ะ เป็นแบบรุ้งๆ สวยดีนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มีกระต่ายรอบเลยนะคะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเขาจะเป็นแบบทำเป็นนูนๆนะ ทำดีนะแบรนด์ gegebear แล้วก็ด้านบนก็จะมีชื่อสีบอกนะคะ ด้านล่างก็จะมีวันหมดอายุบอกด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแง่งๆเนี่ยชอบมากเลย มันเปิดง่าย มันจะปึ๊กออกมานะคะ ลิปกระต่ายเนี่ยจะเป็นลิปน้องพวงกุญแจนะคะ ก็จะเป็นน้องจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นน้องกระต่าย น้องจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นน้องกระต่ายเนาะ นี่แล้วก็จะมีพวงกุญแจให้ ซึ่งพวงกุญแจเนี่ยเอาออกได้นะคะ แล้วก็ที่ก้นเขาก็จะมีชื่อสีบอกนั่นเองนะคะ เป็นสติกเกอร์แปะอยู่นะคะ เราจะแกะออกมาก็ได้นะ หรือจะเอาห้อยกระเป๋าก็ได้นะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นที่สีเบอร์แรกคือเบอร์ 3 เป็นเบอร์โปรดของปาล์มนะคะ applicator เขาจะเป็นแบบนี้ธรรมดาเลยปกติมากนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 3 นะคะ จะเป็นสีแบบ ยังไงอะ นูดๆแดงๆส้มๆ คือเป็นความแบบประมาณนี้ สีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คือใช้บ่อยจนใกล้จะหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราจะปาดที่ปากให้ดูเลยนะคะ เนื้อมันจะมีความแบบเป็นน้ำๆ เป็น water เป็นทิ้นน้ำนั่นแหละนะคะ จับตรงหูน้องกระต่ายแล้วก็ปาดได้เลย สีค่อนข้างชัดนะ แล้วมีกลิ่นแบบวานิลา fruity fruity คือเป็นกลิ่นหอมๆ แล้วก็มีรสชาติที่ขนมขนมหน่อย อ่ะเรียบร้อยแล้วสำหรับเบอร์ 3 ซึ่งเป็นเบอร์โปรดปาล์มมันจะเข้ากับเมคอัพลุคนี้มากเลยนะ เพราะวันนี้แต่งแบบโทนชมพูหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นลุคแบบน่ารักอ่ะ เป็นสีแบบที่ใช้ได้ทั้งแบบลุคที่มันตาแน่นๆแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นลุคแบบเบาๆก็ได้ เพราะสีมันค่อนข้างที่จะ เบาแต่ว่าสีสวยมาก แล้วก็ตัวนี้ติดทนดีนะคะ มันชอบตรงที่เนี่ย ทาไปอ่ะมันจะรู้สึกสบายปาก มันจะเป็นน้ำๆ มันจะไม่ได้เป็นเนื้อเวลเวตอะไรเงี้ย มันจะเป็นแบบทิ้นน้ำที่จะมีความเป็นเจลลี่นิดนึง ซึ่งมันจะแบบสบายปากมากอ่ะ มันชอบเนื้อแบบนี้มากๆ แล้วก็ติดทนได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ทีเดียวแล้วก็ สีสวยอะเป็นสีโปรดของปาล์มอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่อันที่2ซึ่งเป็นสีเบอร์4นะคะ สีเบอร์4ก็จะเป็นน้องม่วงแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะแตกต่างกันเลยนะ แต่ละอันนะคะ นี่น้องม่วงกับน้องชมพูนะคะ น้องเบอร์4เนี่ยนะปาล์มก็ใช้อยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้บ่อย เพราะว่าน้องเขาจะออกโทนม่วงๆหน่อยเห็นปะสีแตกต่างกันมากเลยเบอร์3กับเบอร์4คือเบอร์3มันจะเป็นแบบโทนส้มชมพูเบอร์4จะเป็นแบบโทนชมพูม่วงนะคะ ซึ่งปาไม่ค่อยชอบโทนนี้สักเท่าไหร่แต่ว่าหลังๆเหมือนโทนนี้มันกำลังอินอะมันกำลังฮิตมันความแบบชมพูม่วงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ค่อยชอบนะเนี่ยเดี๋ยวปาดลงที่ปากเลย สีชัดเนี่ยเห็นไหม อ่ะเบอร์5เรียบร้อยก็จะเป็นโทนม่วงซึ่งเป็นโทนที่มันไม่ค่อยได้ใช้นะคะเพราะรู้สึกว่าโทนนี้มันดูเป็นแบบผู้ใหญ่หรือเปล่าไม่รู้อะแต่ก็เข้ากับลุคนี้นะเพราะว่านี้เป็นแบบเมกอัพสีแบบชมพูชมพูโทนสีม่วงชมพูม่วงก็ไปด้วยกันได้อยู่แต่ด้วยความที่ไม่ค่อยชอบโทนม่วงๆสักเท่าไรติ่งม่วงๆสักเท่าไรก็จะเลยรู้สึกแบบแปลกๆในแค่นั้นเองนะคะก็อยู่ที่คนใช้เดี๋ยวต่อไปต่อเบอร์สุดท้ายคือเบอร์5นะคะเบอร์5จะเป็นน้องชมพูอ่อนเลยนะคะสี3อันนี้คือแตกต่างกันเลยเนี่ยเห็นไหม สี3อันแตกต่างคือชอบมากรู้สึกว่าซื้อครบสีแล้วไปวางเรียงกันเป็นเหมือนเครื่องประดับเขาเรียกว่าอะไรเหมือนที่ประดับห้องของตกแต่งอะไรเงี้ยได้เลยนะคะอันนี้คือเบอร์5เนาะก็เป็นเบอร์5ที่ก็ใช้บ่อยอยู่เหมือนกันคือสลับใช้เบอร์3กับเบอร์5บ่อยเพราะว่าปามชอบโทนสีประมาณนี้อันนี้คือเบอร์5ก็จะเป็นสี ส้มนะคะเป็นแดงส้มนะคะเนี่ย สีคือ ชัดเจนแล้วกลิ่นหอมมากกลิ่นแบบ fruity fruity หน่อยอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะสี จะฉีกจากเมกาเพราะว่าเมกาเป็นสีชมพูอันนี้มันจะเป็นโซนโทนส้มอะเนาะ โอเคเรียบร้อยเบอร์สุดท้ายเบอร์5นะคะ ก็ทั้ง3เบอร์เลยนี่ก็ทุกคนไปลองซื้อมาน่ารักมากเธอดูกระปุกกระปิกน่ารักซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้เพื่อนก็ได้คือราคามันค่อนข้างถูกถ้าเพื่อนไม่ซีเรียสของแบบถูกอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเป็นแบรนด์ gegebear เพราะว่ามันใช้ดีจริงๆแล้วปามชอบ gegebear ตั้งแต่ลิปยีราฟแล้วลิปยีราฟนี่ชอบมากๆเลยก็จะไปซื้อเพิ่มนะสำหรับยีราฟเพราะว่าใช้หมดแล้วนะคะ อันนี้เนื้อเหมือนลิปยีราฟที่ปามเคยรีวิวไปเลยคือเนื้อเดียวกันอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันจะใช้ยากนิดนึงเพราะว่าหัวมันจะสั้นหัวมันจะสั้นกว่า ลิปยีราฟอะนะคะหัวมันจะสั้นแปรงมันจะสั้นกว่าอะไรเงี้ยแต่ก็ใช้ได้จับ หูน้องกระต่ายอย่างเงี้ยนะคะคืออันเนี้ยน่ารักติดทนดีอยู่ค่ะแต่ว่าเจอข้าวขาหมูข้าวมันไก่เจอของมันๆไงก็ไปนะคะมันไม่มีลิปอะไรที่แบบอยู่ยงคงกระพันติดทนแน่นขนาดนั้นถ้าเจอน้ำมันไม่งั้นคือเคยบอกเนาะไม่งั้นเขาจะมี remover ที่เป็นน้ำมันทำไม ในเมื่อที่แบบถ้าเจอน้ำมันแล้วมันไม่ออกนะคะ ฉะนั้นก็คือพวกน้ำเปล่า ดื่มน้ำระหว่างวันกินข้าวกรุบกริบนิดหน่อยกินขนมนิดหน่อยยังอยู่ติดทนเป็น stain แต่ถ้าจะแบบโอ้โฮกินข้าวจริงจังอะไรอย่างเงี้ยกินขนมจริงจังน้ำมันแบบสุดๆโอ้โฮหม่าล่าอะไรอย่างงี้นะคะก็หลุดนะคะก็อยู่ติดทนประมาณ 60-70% ก็แล้วกันนะคะเป็น stain อ่อนๆค่ะไม่ได้ติดทนมากนะคะแล้วก็ปามชอบเพราะว่า1 packaging สวย2สีน่ารักนะคะ3สบายปากค่ะหลายคนถามว่าพี่ปามใช้แล้วพี่ปามมีความแบบปากไหม้บ้างไหมมันเบลอหรือเปล่ามันเป็นผดเป็นผื่นหรือเปล่าปามไม่นะคะรู้สึกว่าของปามหน้าปามด้านปากปามด้านทุกอย่างปามด้านรู้สึกว่าของจีนที่เคยใช้มาไม่เป็นอะไรเลยคือด้านหมดนะคะคือใช้ได้แต่แบบมันก็ต้องแล้วแต่บางคนแบบอุ๊ยของถูกมันของมาจากจีนถ้าฉันใช้แล้วฉันจะปากไหม้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าก็ลองท้องแขนก่อนนะคะยังไงก็ลองดูนะคะทุกคนอะเนี่ยปามเช็ดให้ดูมันจะเหลือเป็น stain อ่อนๆประมาณนี้แหละประมาณนี้ไม่ได้แบบติดทนอะไรมากมายโอเคหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะตามปามในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะรีวิวจ้าปามเร่ Twitter หรือ IG ปามเร่ใครที่ยังไม่กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe ให้ปามด้วยนะคะส่วนใครใจดีจะ donate ให้ปามนะคะก็ได้ค่ะจะกราบขอบพระคุณมากเพราะว่าในส่วนนั้นจะเป็นรายได้โดยตรงถึงปามนะคะแต่ถ้าใครไม่สะดวกใจสามารถดูโฆษณาทุกๆชิ้นให้ปามได้ด้วยเช่นกันเพราะตรงนั้นก็จะเป็นรายได้ที่ให้ปามมาซื้อของในการรีวิวต่อไปปามยังอยากทำเมกอัพอยู่นะคะแต่ว่ายอดวิวมันน้อยมากกับ100 200 300 500ยังแทบจะไม่มีมุ้งรู้สึกว่าที่ทำทุกวันนี้เพราะใจรักใจรักจริงๆใจรักเพราะเราเริ่มมาจากตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่แบบคือก็ยังอยากทำยังมีคนดูอยู่บ้างแต่ก็น้อยแต่มันมีคนดูก็ยังทำต่อไปยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้กราบขอบพระคุณทุกๆคนมากเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย